เฮ้ย เย้ เฮ้ย หล่อเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอนะ
หล่อจัด อุ้ย
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่าไง
ทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรอ น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มีสปีน่าก็มีขายนะ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้นะก็ขอเป็นคลิป เชิงสำหรับมือใหม่กันแล้วกันนะเพราะว่าคำถามที่ผมเจอบ่อยมากเลยพักหลังๆนี่นะ มันจะมีคำถามที่ว่า ควรเล่นสายอาชีพอะไรตั้งแต่แรกนะก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าการเล่นตัวแรกเนี่ยมันจะลำบากนะฮะมันจะลำบากเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าจะเล่นสายอะไรเนี่ยผมก็จะตอบอยู่เสมอนะเอาที่ชอบก่อนนะลองเล่นเกมก่อนนู่นนี่นั่นก่อน แต่ประเด็นก็คือ เขาไม่รู้จะเล่นสายอะไรจริงๆนะเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะชอบอะไรดีวันนี้นะฮะผมก็จะ มาเนาะ แนะนำนะในส่วนของ character ของสายต่างๆที่ผมเล่นไปเนี่ยใน ID ผมเนี่ยนะเฉพาะที่ผมมีใน ID เนาะแล้วก็บางส่วนที่ผมได้รีไปแล้วนะอย่างเช่นหมัดอะไรพวกเนี้ยผมคงไม่ได้ยกตัวอย่างให้ดูนะเพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปยกตัวอย่างคร่าวๆนะสำหรับสายอาชีพต่างๆที่ผมเล่นมาเนาะก็ไปดูกันว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบสายอะไรนะฮะแล้วก็อยากจะเล่นอะไรกันแน่นะฮะแล้วเราก็เริ่มเล่นตรงนั้นกันเนาะว่า มีอะไรส่วนรายละเอียดเชิงลึกนะฮะการใส่ของใส่นู่นใส่นี่ผมจะไม่พูดถึงในคลิปนี้เลยนะผมจะไม่พูดถึงเลยผมจะแนะนำคร่าวๆว่าสายไหนมันเป็นแบบไหนแค่นั้นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของ damage นะฮะที่เห็นในคลิปนี้นะฮะ อย่ายึดติดกับมันนะเพราะว่าแน่นอนฮะเวลาที่ผมเล่นตัวหนึ่งแล้วก็พอเล่นเสร็จเนี่ยผมจะ เอาของไปขายนะผมจะไม่เก็บไว้นะเพราะมันเต็มคลังมันอะไรประมาณนี้แหละฮะเพราะว่ายิ่งมีตัวสายช่างสายอะไรเงี้ย มันก็ทำให้แบบคลังมันเต็มง่ายอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นอาวุธหรือว่าชุดพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ผมใส่อยู่เนี่ย ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นของที่ไม่ค่อยดีมากนะฮะหยิบอะไรได้ก็หยิบมาใช้หยิบของ5ปีได้ก็หยิบมาใช้เนาะส่วนข้อมูลเชิงลึกเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดชอบอันไหนก็ให้ไปดูบิวในช่องผมนั่นแหละเพราะผมทำไว้หลายสายมากนะฮะไปดูว่า แนวทางการเล่นมันเป็นยังไงเนาะก็ไปดูเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นต่อๆไปนะเอาไปแก้ไขเอาไปปรับปรุงเอาไปทำแบบเฉพาะของตัวเอง อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะสายแรกกันก่อนว่าเป็นยังไง สายแรกที่ผมจะหยิบยกมานะฮะมันเป็นสาย main ของผมนั่นแหละนะก็คือสายคาตานะเนาะ มันเป็นสายที่ค่อนข้างจะ ยืดหยุ่นได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับ damage นะหรือว่าการทำ damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ดีแล้วก็ต่อเนื่องมากๆนะฮะ หลายอย่างของคาตานะเนี่ยนะมันจะเน้นไปในทางของการ spam damage แบบรัวๆนะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี damage แบบ burst damage นะฮะที่ว่าทำ damage ได้ทีละ หลายๆล้านอะไรเงี้ยมันก็ทำได้ 2-3 ล้านนะสำหรับ skill ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโซฮันนะถ้าเราเล่นเป็นสายนั้นนะหรือว่าจะเป็นการิวนะฮะ ส่วนความเล่นยากเล่นง่ายของมันเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าคาตานะเป็นสายที่เล่นค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่ามันใช้ไหวพริบในการเล่นพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นการ หลบ damage นะฮะการตั้ง counter damage นะการ parry ต่างๆเนี่ยมัน ข้อดีมันอยู่ตรงนั้นนะเพราะการ parry ของมันนะอย่าง skill หนึ่งนะ skill ทางเซของมันเนี่ยนะเมื่อทำการ parry เสร็จนะก็จะทำให้บอสเกราะแตกซึ่งจะได้อัตลักษณ์พิเศษตรงนั้นเพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัวเองนั่นเองเนาะสายนี้เป็นสายที่ดีแล้วก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะเป็นสาย หลักของผมที่ผมเล่นนะก็ใครที่ อยากจะเล่นมาตามสายนี้ก็ไปดูบิวคาตานะผมได้เพราะส่วนใหญ่นั้นนะมันเป็นบิวคาตานะในช่องผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่ามันเป็นตัวหลักของผมนั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะสายต่อไปนะขึ้นชื่อว่าเป็นสายของผู้มีกระตังนั่นเองนะฮะเพราะว่า สายดาบคู่นะฮะเป็นสายที่เล่นสนุกนะฮะแต่แล้วก็เต็มไปด้วยความเท่นะผมบอกอย่างนี้เลยนะเต็มไปด้วยความเท่แน่นอนครับว่าถ้าอยากให้มันแรงจัดๆเนี่ยก็ต้องทุ่มเงินกันหน่อยซึ่งมันก็ใช้งบเยอะนะสำหรับสายนี้ผมบอกเลยว่าใช้งบเยอะมากถ้าอยากให้มันแรงจริงๆนะซึ่งต่างจาก คาตานะเนาะที่ว่าไม่ต้องมีของอะไรมากมายก็ได้ของรูเดียวทั้งหมดก็ได้นะ damage มันก็ได้เยอะแล้วนะแต่ผมไม่ได้หมายความว่าสายดาบคู่ไม่ดีนะฮะคือมันเสียเงินเยอะก็จริงแต่เงินที่เสียไปนั้นก็คุ้มค่านะกับการเสียนะไม่ว่าจะเป็นการได้ damage นู่นนี่นั่นนะความเท่นะผมบอกเลยว่าเต็มร้อยสายนี้นะฮะผมบอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่อง solo boss นะฮะเป็นสายที่ยืนบอสได้ดีมากเนาะซึ่งคลิปที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกเพราะผมก็ลืมวิธีเล่นไปเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ของก็หยิบมามั่วๆนะฮะ damage ก็เลยกุกกี่นิดนึงนะแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้น่าเกลียดนะสายนี้เป็นสายที่ต้องเน้นความเร็วให้ถึง 10,000 นะเพื่อเพิ่ม motion ให้กับตัวเอง แต่ก็อย่างว่านะว่ามันก็มีอีกสายหนึ่งที่แยกออกไปก็คือสายเกราะหนักนะซึ่งจะ เขาเรียกว่าจะตัดนะตัด motion ก็คือฟันแล้วก็กด กงกดการอะไรก็ว่ากดหลบอะไรก็ว่าไปนะฮะมันก็จะไปติดตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็มีสายแยกไปตรงนั้นอีกซึ่งผมเองก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมากมายนะ สำหรับความเล่นยากเล่นง่ายของสายนี้ มันไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะ trick หรือเทคนิคอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็ มัน skill หลบของมันก็คือการกด skill Phantom skill เดียวเนี่ยมันก็จะหลบได้ในระยะเวลาที่เยอะพอสมควรนะมันเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงนะโซโล่บอสได้เพราะว่าบอสบางตัวเนี่ยแน่นอนนะ skill ทั้งมงทั้ง map อะไรเงี้ยโดนทีก็ตายอะไรคาตานะมัน หลบได้ทีเดียวแล้วก็ ดอกต่อไปก็ชะตากรรมขาดนะมันจะแตกต่างจากดาบคู่ที่ว่ามันมี skill นะที่เอาไว้แบบ ลด damage แล้วก็เพิ่ม buff ให้ตัวเองนะมันจะฟังดูคล้ายๆคาตานะนะแต่มันคนละอย่างกันเพราะว่าคาตานะจะไม่โดน damage นะแต่ skill แต่สายนี้จะโดน damage แต่จะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองเนี่ยเยอะมากนะซึ่งจะทำให้มันโหดขึ้นและตีได้เร็วขึ้นนั่นเองนะสำหรับ ผมคิดว่าสายดาบคู่ก็เป็นสายที่สนุก อีกสายหนึ่งนะฮะมันมีความเท่เนาะมันมีความสนุกอยู่ในนั้นนะฮะแล้วก็คือบอกตรงนะครับว่าท่า skill ต่างๆของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่เนาะก็ไปดูบิวไป ลองหาข้อมูลกันดูนะสายนี้น่าเล่น โอเคนะฮะก็สายต่อไปนะก็คือสายหอกนั่นเองผมต้องบอกก่อนว่าสายหอกนั้นนะมีความยากเนี่ยตอนเล่นเนี่ยคือหลังๆเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับมันจะไปยากตอนกลางหรือตอนต้น นะมันเป็นสายนะเอาไว้สำหรับเจาะเกราะซึ่งเหมาะกับบอสนะที่มีระดับNightmare กับ Ultimate นะ3ดาวกับ4ดาวเนี่ยเพราะว่าไอ้บอสพวกนี้มันจะเพิ่มเกราะมาเยอะมากซึ่ง skill ของหอกเองเนี่ยมันเป็น skill หากินของมันก็คือ skill Dragon Tooth นะฮะมันจะเป็น skill ที่เจาะเกราะ 100% นะเพราะฉะนั้น มันก็เลยจะเป็น damage ประมาณเนี้ยอย่างสายอื่นนะฮะเลเวลสัก100กว่าเงี้ยเราสามารถทำ damage 1ล้านได้แล้วนะ แต่สำหรับสายหอกเองไม่ได้นะฮะมันจะ damage มันจะเฉลี่ยอยู่เงี้ยแหละตอนผมเล่นนะก็ 4-5 แสน 4-5 แสน แล้วก็คือผมบอกอย่างนี้เลยพอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็ดูแบบเฮ้ยแปลกๆนะอะไรอย่างนี้เนาะผมต้องบอกว่าแต่ละสายอาชีพนั้นนะมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะสำหรับสายหอกเองเป็นสายเจาะเกราะนะในขณะที่ผมพูดไปขั้นต้นว่าช่วงเล่นตอน ต้นหรือตอนกลางเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแต่ผมบอกเลยว่าตอนต้นหรือกับตอนกลางเนี่ยสายอื่นอาจจะทำ damage ได้ไปล้านสายหอกทำได้ 4-5 แสนแต่พอไปเจอกับไอ้บอสเลเวลเยอะๆเกราะเยอะๆอย่างเงี้ย damage มันเท่าเดิมกับ 4-5 แสนในขณะที่สายอื่นมันเหลือไม่กี่แสนอะแสนสองแสนอะไรเงี้ยฮะอันนี้คือข้อดีของมันนะสายหอกเป็นสายเจาะเกราะนะและระดับความยากในการเล่นเนี่ยผมว่าพอมันมาสุดทางแล้วเนี่ยมันเป็นสายที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็จบบอสได้ไวมากๆนะให้สังเกตดูในคลิปว่า damage มันจะอยู่แค่นี้แหละมันอาจจะไม่ได้เห็นหรอกล้านแต่ถ้าเกิดบิวดีๆนะฮะบิวดีๆใส่ของดีๆ มันถึงแน่นอนครับ1ล้านเนาะสำหรับในคลิปเนี่ยก็จะเป็นหอกเก่าอยู่เลยเป็นหอก5ปีแล้วผมถอดหินหมดแล้วนะฮะไม่มีหินเลยเนาะก็จะเห็น damage คร่าวๆจากตรงนี้ว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็ กระโดดเข้าค่อนข้างที่จะแรงนะเพราะว่ามันเป็นสายเจาะเกราะนั่นเองเพราะฉะนั้นเกราะของบอสจะไม่มีผลอะไรกับมันนะก็ให้ท่านผู้ชมลองชั่งใจพิจารณาดูเองแล้วกันว่า สายนี้เหมาะกับท่านผู้ชมหรือเปล่าแต่ผมบอกไว้ว่ากว่าจะผ่านมาจุดนี้ได้มันค่อนข้างจะลำบากนะเพราะว่า damage มันค่อนข้างน้อยอ่ะผมบอกตรงว่าช่วงตอนเพิ่งเล่นก็อาจจะหาที่ยากหน่อยนะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อยมี skill อะไร เขาเรียกว่าไม่ค่อยมี skill อะไรให้เล่นมากนักนะแต่ถ้าผ่านจุดนั้นมาได้ โคตรโหดเลยครับ โอเคต่อไปนะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะฮะก็ผมจะอธิบายนะพร้อมกันไปเลยนะสำหรับ bowgun กับธนูเนาะสายที่ผมเล่นนั้นจะเป็นสาย bowgun นะซึ่งมันก็มีข้อเสียข้อดีข้อเสียแตกต่างจากธนูเนาะแต่จะอธิบายรวมๆไปแล้วกันนะสาย bowgun หรือธนูเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างดีครับอย่างธนูเนี่ยเป็นสายลูกรักของผู้พัฒนาเลยก็ว่าได้มันเป็นสายเดียวที่สามารถทำ damage ได้เป้งๆถึง6 7 8 9 M ครับเป็นสายที่ทำ burst damage เนี่ยได้แรงแล้วก็ดีมากๆเนาะ ผมก็ต้องบอกก่อนว่า ช่วงนี้ก็น่าจะลำบากนะในการหาของใส่หน่อยเพราะว่าธนูเนี่ยนั้นเริ่มจะขาดตลาดแล้วก็มีคนเล่นเยอะนะมันจะใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าหากจะเล่นแต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิด กูต้องมีตังค์เหรอไม่ใช่นะครับมันเล่นรูเดียวก็ได้นะสำหรับธนูเองเพราะมันเป็นสายที่มีพื้นฐาน damage ที่สูงมากๆนะแค่เราเก็บ stack นิดหน่อยนะเราก็สามารถทำ damage ได้แบบ 4-5M อะไรเงี้ย นะโอเคมาอธิบายตรงนี้ก่อนนะก่อนที่จะงงนะสำหรับในคลิปเนี่ยมันเป็น bowgun เนาะข้อแตกต่างนะระหว่าง2สายระหว่าง bowgun กับธนูเนี่ยนะ bowgun เนี่ยมันจะเป็นสายที่ยิงได้ไวกว่านะเป็นการสแปมนะ debuff ต่างๆให้กับบอสนะ debuff คือ buff ที่มันไม่ดีนั่นแหละฮะนะให้กับบอสให้มันติดสถานะต่างๆเนี่ย แต่สำหรับธนูมันไม่ใช่นะธนูจะเป็นการรอนะเก็บ stack รอแล้วก็ มันจะมี skill หนึ่งนะเป็นชื่อ skill snipe เนี่ยของธนูเนี่ยคือเขาจะมีอัตราการเจาะเกราะค่อนข้างสูงก็คือพูดง่ายๆว่าเขาจะใช้ skill นั้นก่อนที่จะปล่อยท่าไม้ตายเขาที่ทำ damage ได้สูงนะจะทำให้เกราะของบอสเนี่ยมันเหลือน้อยนะหรือว่าหายไปไม่รู้อันนี้ผมจำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าธนูเนี่ยนะมันเหมาะนะมันเหมาะกับการ ตีบอสพวกบอสเกราะหนาๆเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะลดเกราะของบอสแล้วก็ ยิง burst damage เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมันเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึง ทำ damage ได้เยอะจังนะเพราะว่าปกติไอ้คอสเฟียของมันเนี่ยก็มีพื้นฐาน damage ที่แรงอยู่แล้วเมื่อเราเก็บ stack เยอะนะแล้วก็มาบวกกับการ skill ที่สามารถเจาะเกราะบอสได้อีกเนี่ยซึ่งมันมีอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ 75% เลยมั้งนะคือยังไงมันก็ติดอะนะไม่ติดก็กดซ้ำอีกทีมันก็ติดอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้มันสามารถทำ damage ได้แรงกว่า bowgun นะ bowgun จะเป็นสาย spam debuff ในอย่างที่พูดไปนะมันจะยิงรัวๆมันจะปล่อยรัวๆนะ สำหรับ2สายนี้นะก็มี skill หากินอยู่2 skill นะมันจะเป็น skill อะไรไม่รู้อีกชื่อหนึ่งนะมันจะยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วร่วงลงมานะดอกละ M นะผมไม่แน่ใจว่าธนูเนี่ยมันร่วงลงมาเร็วไหมนะแต่สำหรับ bowgun เนี่ยร่วงลงมาเร็วเร็วมากนะมันจะตกลงมา3ดอกนะแล้วก็ดอกละ M ดอกละ M ดอกละ M เห็นว่า skill นั้นก็ไม่สนเกราะ บอสเหมือนกันนะก็เหมือนกันนั่นแหละนะแต่ จะให้ดีเนี่ยระหว่าง bowgun กับธนูผมก็บอกได้เต็มปากเลยว่าเล่นธนูนะได้ burst damage ที่ดีกว่า ส่วนใครอยากเล่นมันๆนะผสมมันๆนิดนึงนะก็แนะนำ bowgun นะฮะ โอเคนะสายต่อไปเป็นสาย mage นะ mage buff นะก็อย่างที่รู้กันนะว่า mage ก็ค่อนข้างที่จะเอาไปเล่นกันแตกต่างเยอะแยะมากมายนะไม่ว่า mage ฟาร์มนะ mage นินจาฟาร์ม mage Final นะและที่เห็นอยู่นี่คือ mage buff mage buff มันเป็น mage ที่เอาไว้ spam skill damage นะเอ้ย damage spam damage เวท นะมันจะเป็นไปในทางนั้น ซึ่ง มันก็เป็นตัวที่ผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานแล้วทดลองเล่นอยู่ก็ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะฮะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้โม้มากมายหรอกนะมันจะแตกต่างจาก Final นะคือ Final เนี่ยมันจะเป็น burst damage ที่แบบลงทีเดียวตุ้มหนึ่งนะแล้วก็ damage แบบโอ้โห2ล้าน up อ่ะ2-3 ล้านอะไรก็ว่าไป เพราะว่า mage Final เนี่ยถ้าเราทำดีๆนะฮะการลง Final ลงหัวแต่ละทีเนาะถ้ามันติดคีเนี่ยผมเห็นคนทำได้สูงสุดอยู่ที่5ล้านถึง6ล้านเนาะก็พิจารณากันดูสำหรับ mage สาย buff เนี่ย มันจะเป็นการ spam damage เรื่อยๆนะข้อเสียของมันคือตอนเริ่มอะเราต้องเปิด buff เยอะนิดหนึ่ง <laughs> มันเปิด buff เยอะนิดหนึ่งแล้วก็สายนี้เป็นสายที่ค่อนข้างจะใช้เงินเยอะนะเพราะว่ามันต้องเน้นของ2รูนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ใส่ของเนี่ยเพิ่มความเร็วไล่นะเพราะว่า trick หลักของมันคือเราต้องทำความเร็วไล่ให้ถึงที่กำหนดเนาะซึ่งใครอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกก็ไปดูในคลิปเอาแล้วกันในคลิปบิวเนาะผมทำไว้ละนะสำหรับสายนี้ก็เป็นสายอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งสายที่ค่อนข้างจะเล่นมันนะ damage ก็อย่างที่เห็นเนาะก็ไม่ได้ติดคียากเย็นอะไรมากมายนะแต่ติดก็ล้านกว่าล้านกว่าล้านกว่านะแล้วก็ยังมี Damage นู่นนี่นั่นเสริมอีกเยอะนะก็ไปดูในคลิปอีกเช่นเคยนั่นแหละอันนี้ก็มาแนะนำเฉยๆสายเนี้ยเป็นสายที่เล่น เล่นไม่ค่อยยากครับแต่น่ารำคาญผมพูดอย่างนี้เลย <laughs> เพราะว่าแป๊บแป๊บ buff ก็จะหมดแป๊บแป๊บ buff จะหมดเราก็ต้องกด buff อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะฮะมันก็ดีแต่คือมันจะเหมือนมันแบบอุ้ยกำลังทำ damage มันๆแล้วมันขัดจังหวะจังวะอะไรอย่างงี้ฮะมันจะไปในทำนองนั้นนะมันเล่นไม่ยากเท่าไหร่แต่มันน่ารำคาญนิดนึงนะก็ระวังเรื่องการโดน damage ไว้ดีเพราะถ้าคุณโดนกระจึงเดียวก็คือ buff หายทั้งแผงนะฮะสายนี้จะดีอย่างหนึ่งคือว่ามันสามารถแบ่ง buff ให้เพื่อนได้ด้วยเพราะเราต้องกด skill นะ buff เนาะแล้วก็สามารถใช้กับร่วมกับเพื่อนได้ไม่ว่าจะเป็นเบฟออนไลน์นะหรือว่า skill ไฮเซนเคิล skill ตีไวอะไรก็ว่าไปก็ลองพิจารณากันดู โอเคนะต่อไปนะก็คือ mage Final นั่นเอง ในที่เห็นในคลิปนี้เป็น mage ฟูลักนะซึ่งมันไม่ใช่เป็น mage Final โดยตรงนะแต่ลักษณะ skill หรือว่าวิธีการเล่นมันจะคล้ายๆนี้นะอย่างที่เห็นว่ามันทำ damage ตอนติดคีเนี่ยได้ประมาณ2ล้านกว่าแล้วนะซึ่งถ้าเราเอาไป up นะอย่างถูกวิธีหรือว่า up skill ต่างๆเปิด buff ต่างๆเนี่ยให้ถูกวิธีมันสามารถทำ damage ได้เยอะกว่านี้มากๆนะฮะ ก็สายนี้นะเป็นสายที่เล่นไม่ยากเลยนะไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะอยู่ห่างๆบอสนะเพราะ skill มันมีระยะนะไกลสุดอยู่ที่12เมตรนั่นเองเนาะเราก็ปล่อย Final ชิวๆไปข้อเสียของมันก็คือว่าเวลาที่มัน ชุลหุกนะฮะเวลาที่มัน ตกระกำลำบากก็คืออยู่ดีบอสจะปล่อยท่าที่จะแบบ ทั้ง map ซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนั้นอะความลำบากของมันอยู่ตรงนั้นครับคือมันหลบยากเนาะต่อให้มี skill นะฮะที่ว่าสามารถหลบตอไล่ได้มันบางทีมันก็ไม่พ้นอ่ะเข้าใจไหมฮะมันก็จะเป็นข้อเสียข้อเดียวกับ mage ทั่วไปนั่นแหละมันจะเสียตรงนั้นเนาะ แต่สำหรับนะสายนี้มันเป็นสายที่ตอนแรกๆตอนมันมาเนี่ยนะไอ้ skill final คลาสสี่มันมาเนี่ยเป็นสายที่ได้รับความนิยมมากเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแรงแต่นั่นก็มันก็หลายปีมาแล้วนะหลังๆไม่มีคนเล่นเลยนะไม่มีคนเล่น <laughs> ไม่ค่อยมีเลยเพราะว่ามันเป็นสายที่ทำ damage ใช่อยู่ฮะว่ามันทำ burst damage ได้สูงจริงๆถ้าเกิดมันติดคีเนี่ยมันก็ลองจากธนูเลยแต่ผมบอกก่อนว่ามันเป็นสายที่ติดคียากมากนะแล้วก็การจะบิวให้มันติดคีได้แบบแน่นอนเนี่ยลำบากฮะแต่พูดถึงวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยมันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยมันง่ายตรงนั้นนะมันง่ายตรงนั้นตรงที่ว่าแค่ไล่แล้วก็ปล่อย skill ไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายเท่านั้นเองนะ ก็เอาไปพิจารณากันดูสำหรับสายนี้ mage final นะ อย่าลืมนะว่า ถ้าอัพถูกวิธีมันแรงกว่านี้เยอะครับ โอเคนะก็สายต่อไปนะจะเป็นในส่วนของสายปามีดซึ่งสายปามีดเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็ค่อนข้างจะแยกไปได้ในหลายๆทางนะไม่ว่าจะเป็นดาบปามีดเองนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นหอกปามีดนะเพราะว่าในระหว่างที่แบบ การปามีดเนี่ยมันต้องรอ buff นู่นนี่นั่นนะฮะรอ buff ของมีดเนาะเพื่อทำ อะไรให้มันดีที่สุดอะนะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เขาไปเล่นหอกกันเพราะว่ามี Dragon Tooth นั่นแหละอย่างที่ผมได้กล่าวไปเนาะตอนไอ้นี่ว่ามันก็ค่อนข้างทำ damage ได้ดีเขาเลยไปเล่นทางนั้นกันนะสำหรับผมเองเนี่ยจะเป็นสายปามีดดาบนะซึ่งบอกตรงผมเล่นเอามันนะฮะเล่นเอามันเอาฟันไวว่าแต่ ในคำว่าเล่นเอามันเนี่ยใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าบอสอีเวนต์เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเลยอย่างพีอวตารเนี่ยมันจะมีการจำกัด damage การตีเข้านะฮะว่ามันตีได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เท่านั้นในหนึ่งฮิตอะในแต่ละครั้งเพราะฉะนั้นไอ้สายพวกสายปามีดเนี่ยจะมีหน้ามีตาขึ้นมาทันทีเลยก็เพราะว่าการปามีดของมันนั้นนะจะเป็นการสแปมนะสแปมแบบ damage แบบรัวๆนะทำให้ พวกบอสที่มันจำกัด damage เข้าไปเนี่ยนะฮะ โดนไปทีหลายดอกและ damage มันก็อย่างว่าเยอะนะเพราะฉะนั้นผมบอกตามตรงว่าสายมีดเนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างเฉพาะนะเฉพาะสำหรับไอ้พวกบอสอีเวนต์นะหลายๆตัวนะแต่สำหรับใครที่อยากจะเล่นเอามันนะอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละว่ามันค่อนข้างที่จะมันนะไม่ว่าจะเป็นการปามีดหรือว่าจะเป็น ท่าทางการตีการฟันอะไรต่างๆนะ damage ก็อย่างที่เห็นนะฮะแสนกว่าแสนกว่าก็รวมๆกันก็นู่นนะเป็นล้านเหมือนกันนะล้านสองล้านเหมือนกันนะมันก็สามารถเอามาเล่นทำ damage ได้แต่แน่นอนครับว่าเขาก็จะเน้นไปในทางหอกปามีดซึ่งช่องผมไม่มีคลิปหอกปามีดนะจะมีแต่ดาบปามีดนะก็เอาไปดูเป็นแนวทางได้เนาะ โอเค สำหรับสายนี้ความเล่นยากเล่นง่ายก็ ผมว่ามันกลางๆครับมันกลางๆมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่มันก็แค่หลบ skill แล้วก็พยายาม ดึงตีบอสเข้าไว้นะพยายามฟื้นฟู MP นะเพื่อที่ว่าจะรอ buff หรือว่าใครไม่อยากรอ buff อยากสแปมไปเลยสแปมปามีดไปเลยก็จัดไปตามนั้นนะฮะจัดไปตามนั้น ก็จะเห็นได้ว่ามันมีความมันอยู่ในระดับหนึ่งสำหรับสายนี้ไม่ได้เน้นโหดครับแต่เน้นมัน สายต่อไปนะก็ผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นการ ทำที่ยังไม่เสร็จนะสำหรับ Paladin นะ Paladin ของผมยังบิวไม่เสร็จนะแต่จะพูดถึงสายแท้งไปเลยนะสายแท้งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะสายแท้งก็เป็นสายที่เอาไว้ป้องกันนะทำการป้องกันชนกับบอสนะเพิ่ม haste ต่างๆสายนี้นะฮะข้อดีคือมันถึกแหละมันถึกแหละแต่แน่นอนว่าสายแท้งมันก็จะแยกไปอีกเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น bowgun tank mage tank tank มือเปล่านะสำหรับตัวที่ผมเล่นเองเนี่ยมันจะเป็นสาย แทงดาบโล่นะซึ่งแน่นอนฮะว่าบอสแต่ละตัวนะที่เราจะไปตีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์บอสบางตัวสามารถใช้ดาบโล่ได้บางตัวใช้ไม่ได้ต้องไปใช้มือเปล่าอะไรเงี้ยฮะมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะจริงๆอ่ะนะเกมนี้ก็จะเป็นแบบว่าสร้างทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง character ได้หลายตัวเพื่อที่จะเล่นหลายๆทางนั่นแหละฮะเอาไว้แก้บอสไปแก้บอสมานะสำหรับสายแท้งเองนะข้อดีของมันคือหาตี้ง่ายมากนะเพราะฉะนั้นมันจะเก็บเบี้ยวง่ายในตอนกลางๆนะ แต่แน่นอนนะว่าตอนแรกก็จะลำบากนะเพราะว่าไม่มีใครเอาเข้าตี้แล้วเราเองก็ไม่ค่อยมี damage นะฮะวิธีการก็คือก็เล่นสายอื่นๆทั่วไปก่อนก็ได้แล้วค่อยไปรีทีหลังนะซึ่งจะรอรีหรือไอ้นี่ก็แล้วแต่จะรีเองก็แล้วแต่นะแต่ก็ยังว่ามันก็เสียเงินเยอะนะถ้าเกิดจะรีเลยอะไรเงี้ยและรอรีก็เหมือนรอเมียเขาเรียกว่าอะไรนะรอเมียที่เลิกไปกลับมาฮะแม่งก็จะมาแต่ละทีโอกาสน้อยมากนะรอไปสินะก็ให้เล่นแท้งตั้งแต่แรกแล้วก็ให้เพื่อนนะพยายามหาเพื่อนหาอะไรมันเป็นเกมสังคมนะฮะช่วยกันเก็บเบี้ยวไปนะ สำหรับสายแท้งเองเนาะแน่นอนว่ามันก็ค่อนข้างดีเพราะว่าหน้าที่ของมันคือการดึง hate บอสให้บอสสนใจแค่เรานะแล้วก็ให้สายอื่นๆเนี่ยเขาทำ damage ไปมันเป็นสายที่เท่นะผมว่าสายที่เท่ เนาะก็เล่นไปชนบอสไปอึดดีนะสำหรับการจะแยกเล่นไป Paladin เองเนี่ยก็มันก็จะไม่ต่างกันมากนะแต่ก็แน่นอนว่าเราคงจะแท้งเต็มที่ได้ไม่เหมือนเดิมนะแต่เราจะได้ damage มาแทนนะสำหรับสาย Paladin เองมันจะเป็นกึ่งๆนะระหว่าง damage กับ การแทงบอสนะความอึดอะไรนู่นนี่นั่นแต่ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ damage มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปกว่าจะจบบอสได้แต่ละตัวมันค่อนข้างลำบากนะมันจะไปในเชิงของ sup เป็นแทงด้วยแล้วก็ sup damage ให้เพื่อนด้วยนิดๆหน่อยๆนะก็เอาไปพิจารณากันดูสายนี้แน่นอนครับเล่นไม่ยากแต่ต้องรู้ทิปนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะ โอเคนะก็อย่างที่เห็นไปเนาะว่าแต่ละสายเนี่ยมันก็มี จุด ข้อเสียข้อดีแตกต่างกันไปแต่ทุกสายนะถ้าเราเล่นให้มันให้ดีเนี่ยเราเล่นให้มันตรงจุดเรารู้ข้อมูลนะยังไงมันก็เป็นสายที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีนะเกือบทุกสายเลยเนาะ แล้วก็มันก็จะมี ส่วนที่แยกออกไปอีกเยอะนะฮะในที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยมันยังมีอีกหลาย skill เนาะที่ยังไม่ได้แสดงผลนะอีกหลาย skill นะที่ผมไม่ได้อัพมาใช้เหมือนคนอื่นนะอีกหลาย skill ที่จะทำให้ damage มันแรงขึ้นได้นะซึ่งผมเองก็เล่นในแนวทางของตัวเองมาเนาะว่าเราเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่าหยิบยกมานะคือบางอันเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าขอคำแนะนำจากน้องๆเพื่อนๆนะเอามาเนาะแล้วก็ฟังแล้วก็ตีโจทย์แล้วก็ลองบิวเป็นสายตัวเองอันนี้คือความสนุกของมันนะเพราะฉะนั้น เหมือนเดิมเช่นเคยผมจะแนะนำเหมือนเดิมเลยว่า คลิปผมแต่ละคลิปเนี่ย นะฮะให้ดูเป็นแนวทางเนาะส่วนท่านผู้ชมจะเล่นยังไงเนี่ยอันนั้นแล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะเพราะเสน่ห์ของเกมนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือว่ามันสามารถบิวสายนะบิวข้ามสายอัพ skill ข้ามสายได้มันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่ว่าอันนั้นใส่ไม่ได้อันนี้ใส่ไม่ได้ตามสายอาชีพนั้นๆนะแต่ส่วนใหญ่แล้วพวก skill ต่างๆเนี่ยมันสามารถข้ามสายได้ ซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องเอาไปไต่ตองพิจารณาเพื่อเล่นกันดูเนาะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ผมมา dislike40 ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะมีอะไรอยากจะติเตือนหรือคำแนะนำดีๆก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวผมไปอ่านเพื่อนๆไปดูเนาะสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า live stream บ๊ายบายทุกคนครับ หล่อเท่ หล่อเท่ที่จะ หล่อเท่ หล่อเท่
เฮ้ย ผมพี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับพี
จะ ที่จัดเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยื้อหล่อเท่
หล่อเท่ มันหล่อใจ
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ หล่อเท่
หล่อเท่
ฉันหล่อเท่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีละ
หล่อเท่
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 จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า